สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ
คลิปนี้ ก็จะนำทุกท่าน มารับฟังข่าวความคืบหน้ารถไฟความเร็วสูง ไทยจีนเฟสที่สอง เริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การรถไฟแห่งประเทศไทย วสก สรท เซ็น เอ็ม โอ ยู หนุนใช้วัสดุในประเทศก่อสร้างรายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยจับมือ วสท สรท ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ส่งเสริมการใช้วัสดุก่อสร้างผลิตในประเทศ ในโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่สองช่วงนครราชสีมาหนองคาย ที่เตรียมเปิดประมูลเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง หรือว่าสรทนะครับ ลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคระยะที่สอง ช่วง นครราชสีมาหนองคาย โดยมีนายอนันต์เจนงามกุล รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชยกร ที่ปรึกษาคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมโยธา และนางสาวเพียงอเหล่าหวิไล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง ได้ร่วมลงนาม นายอนันต์เจนงามกุล รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการลงนามบันทึกความเข้าใจครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างสามหน่วยงาน ในการดำเนินกิจการด้านวิชาการ ด้านวิจัย การวางแผนและพัฒนามาตรฐานงานโยธาระบบรถไฟความเร็วสูง ตลอดจนข้อกำหนดการก่อสร้างงานโยธาเพิ่มเติม จากมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงของจีน ในงานก่อสร้างโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย เพื่อให้การดำเนินงานมีคุณภาพประสิทธิภาพและปลอดภัยสูงสุด ขณะเดียวกันยังมุ่งส่งเสริมการใช้วัสดุก่อสร้างที่ผลิตภายในประเทศ ให้ได้มากที่สุด ด้วยเทคนิคและอุปกรณ์ที่ผู้ประกอบการไทยสามารถดำเนินการได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล ซึ่งจะก่อให้เกิดการสนับสนุนเศรษฐกิจภายในประเทศ และศักยภาพของอุตสาหกรรมก่อสร้าง และเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบาย Thailand First ของกระทรวงคมนาคมที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อประโยชน์สูงสุดของเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ทั้งนี้บันทึกความเข้าใจฉบับนี้ มีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ลงนามเป็นต้นไปก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การลงนามในครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือระหว่างรัฐและภาควิชาชีพวิศวกรรมไทย ในการยกระดับการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงของประเทศ ให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล พร้อมเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาคอาเซียนในอนาคตต่อไปสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมา หนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตร งบประมาณลงทุนจำนวน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง ล้านบาท ประกอบด้วย ห้า สถานีได้แก่ สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีหนองคาย ซึ่งเป็นเส้นทางต่อเนื่องของช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา โดยเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติให้กระทรวงคมนาคม แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยนี่นะครับดำเนินการในส่วนของการจัดสรรกรรมสิทธิ์ที่ดิน และชดเชยทรัพย์สินและการก่อสร้างงานโยธาภายในกรอบวงเงิน ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมเสนอคณะกรรมการรถไฟ เพื่อขออนุมัติดำเนินการและเตรียมการประกวดราคาต่อไป ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถออกเอกสารประกวดราคาเพื่อหาผู้ดำเนินโครงการ และเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็จะรักษาสุขภาพ รอนั่งรถไฟความเร็วสูงไทยจีน นั่งจากกรุงเทพเลย <laughs> ไปสุดสายเลยครับ หนองคายเลย ครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย นานเท่าไหร่ก็จะรอนะครับ หากมีความคืบหน้า รถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่สองช่วง นครราชสีมาหนองคาย นายพลจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ